เนื้อหาในเรื่องของการประชุมในบทที่ 1 Could we meet next week คือเป็นคำถามที่ว่าเราจะสามารถพบกันได้ไหมในสัปดาห์หน้า ร่วมจัดตัว starter นะครับ จะเห็นเอกสารซึ่งว่าด้วยเรื่องของการทำงานทำเป็นคู่นะครับ โดยทำการจับคู่ของรูปแบบที่แตกต่างของการประชุมที่แตกต่างกันเนี่ยมีทั้งหมด1ถึง6กับ A ถึง F ซึ่งจะมีตัวแรกคือ 1 progress 2 brainstorming 3 shareholder 4 kick off 5 team แล้วก็ board ซึ่งคำอธิบายจะเห็นด้านล่างนะครับ แบบแรกคือ people who work in the same department and have this type of meeting regularly คืออะไรครับ คือการประชุมที่คนส่วนใหญ่นะต้องทำงานอยู่แผนกเดียวกัน แล้วก็มีการประชุมแบบนี้เป็นประจำนะครับ แบบ B this is a meeting of company most senior managers หมายความว่าไง เป็นการประชุมของบุคลากรซึ่งเป็นระดับอาวุโสนะครับคือระดับสูงขึ้นมาหน่อย C if you need new ideas, you have this type of meeting ถ้าคุณอยากได้ความคิดเห็นใหม่ๆ นี่การประชุมของประเภทที่คุณต้องการนะครับ ซึ่งก็ต้องไปดูว่าคำข้างบนแบบไหน D this is a meeting for a company's investor นะครับ การประชุมสำหรับผู้ต้องการลงทุน E at this type of meeting ประเภทนี้ you talk about what has been accomplished on a project บอกถึงความคืบหน้าหรือความสำเร็จแล้วของโปรเจกต์โครงการใดโครงการหนึ่ง F this type of meeting is held at the beginning of the project ใช้เพื่อการประชุมเพื่อบอกการเริ่มต้นของโครงการใดโครงการหนึ่งนะครับให้เราจับคู่ดูนะครับ จากนั้นนะครับให้ลองถาม partner หรือเพื่อนของคุณคำถามต่อไปนี้ แล้วก็ทำการบันทึกโน้ตไว้ว่าพวกคุณบอกอะไรกันบ้างนะครับ1 How often do you have meeting in English บ่อยครั้งเพียงใดที่คุณใช้การประชุมเป็นภาษาอังกฤษ Which of the meetings above ประเภทใดบ้างด้านบนที่คุณเข้าร่วม What type of meeting do you have และคุณมีการประชุมแบบใดบ้างคำถามถัดมาคือ Are your meetings with colleagues from your company or with contact from others ประชุมกับเพื่อนร่วมงานกันเอง หรือบุคคลจากหน่วยงานอื่นๆ อาจจะเป็นลูกค้าหรือ suppliers คือผู้กระจายสินค้าหรือ clients คือลูกข่าย ซึ่งนี้ในสถานการณ์คุณก็เพียงแค่ลองจินตนาการดูว่าการประชุมที่ผ่านมาอยู่ในแบบใดบ้างนะครับ จากนั้นจะมาที่ข้อ 1 Listen to telephone dialogues and complete the table นะครับ ฟังบทสนทนาทางโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ทำการทำตารางให้เต็ม มันจะมี dialogue 1 กับ 2 คำถามก็คือ What will the meeting be about? การประชุมนั้นเกี่ยวกับอะไรนะครับ2 When will the meeting take place? เมื่อไหร่จะมีการประชุมครับและ how long will the meeting last? จะใช้เวลาในการประชุมนานเท่าไหร่นะครับเบลบอกสมสองบทสนทนาลองฟังดูนะครับ 2 Listen again บทสนทนาที่ฟังไปสักครู่จะต้องเอามาฟังอีกครั้งหนึ่งเพื่อกรอกลงไปในคำที่คุณได้ยินในบทสนทนามีทั้งหมด 13 ข้อนะครับ ก็ลองดูคำที่หายไปน่าจะเป็นคำว่าอะไร หลังจากนั้นครับ which sentence จากข้อ1ถึง3นะครับ สามารถเอามาใช้ได้นะครับสถานการณ์ต่างๆนะครับ 1 แบบ A แบบ A to arrange the meeting เพื่อจัดการเรื่องการประชุม หรือ to discuss the length of the meeting เพื่อบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องของช่วงเวลาในการประชุม to arrange the time of the meeting นะช่วงเวลาจัดการจะตอนประมาณกี่โมง D to say that the suggested time for a meeting เพื่อเป็นการนำเสนอถึงช่วงเวลาซึ่ง is not convenient คืออะไรครับ ไม่สะดวก และท้ายสุด E to confirm ยืนยันช่วงเวลาของการประชุม ข้อ3นะครับ put the word in the right order นะประโยคนี้มันเรียงผิดนะครับตัวอย่างนะ let's soon meeting sometime have นะก็จะกลายเป็น let's have a meeting sometime soon นะก็เลือกให้เหมาะสมแล้วกันนะครับใน part นี้ part 4 อันนี้คุณต้องทำงานเป็นทีมนะครับ ซึ่งอาจจะมีทั้งหมด 3 คน ก็จะมีใบคัดเป็นเรื่องของกิจกรรมเอาไว้ให้เอาไปดูนะครับเขาบอกว่าไงครับ ให้จัดการบริหารเวลาให้เหมาะสมว่าจะประชุมช่วงใดดีนะครับ ซึ่งแต่ละคนจะมีการซึ่งมีข้อมูลซึ่งไม่เหมือนกันคุณต้องอ่านนะครับ และก็ทำการบันทึกนี่คือด้านล่างนะครับ useful phrases ก็คือรูปแบบประโยชน์ที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ Asking for the meeting คือถามนะหรือขอร้องให้เข้าประชุม ซึ่งก็มีประมาณ 4 ประโยคนะครับ Could we schedule a time for to meet next week นะครับเรามาจัดการเวลาตารางเวลาเพื่อจะประชุมครั้งสัปดาห์หน้าไหมนะครับหรือ I would like to schedule a meeting as soon as possible อยากจัดตารางการประชุมให้เร็วที่สุด Could we meet and go over this together นะลองเอาทำสิ่งนี้ให้มันจบไปด้วยกันไหมนะครับ Perhaps we could meet and go over the details in person บางทีเราอาจจะมาคุยกันเป็นรายบุคคลได้ แบบที่ 2 ครับ suggesting a meeting time เป็นเรื่องของการแนะนำเรื่องเวลาว่าควรจะประมาณช่วงใดนะครับ How about นะ how about เป็นคำถามที่ค่อนข้างจะใช้เอาไปประยุกต์ได้ทุกสถานการณ์นะครับ ก็คือเป็นยังไงบ้าง ถ้าจะเป็นอย่างนี้ เช่น How about Monday at 9 วันจันทร์9โมงเช้าไหม How about sometimes after lunch น่าจะเป็นช่วงเวลาสักหลังเที่ยงไหม Could we meet next week เราสามารถเจอกันได้ไหมในสัปดาห์หน้า หรือ Can I suggest 7:30 on Thursday evening นะครับ ผมขอแนะนำเป็นสัก1ทุ่มครึ่งในช่วงเย็นของวันพฤหัสได้ไหม Would 5:30 suit you นะครับช่วงเวลา5โมงครึ่งจะโอเคกับคุณไหม suit คือเหมาะสมหรือไม่มีปัญหาอะไรประมาณนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น saying that you aren't able aren't able ก็คือ can't นั่นเองไม่สามารถนะสามารถ attend คือเข้าร่วม Sorry, I can't make it then ทำไม่ได้หรอก I'm afraid I have another appointment ฉันเกรงว่ามีนัดหมายอื่นอยู่ I have a bit tied up with that. Tie up ตรงนี้หมายถึงเต็มนะตารางแต่เต็มแน่นไปหมดเลยนะครับ How about another time เวลาอื่นเป็นไงนะหมวดถัดไปก็จะเป็น saying that you can attend นะถ้าไปได้นะครับ Sounds good ฟังดี Yes, that works for me นั่นใช้ได้กับฉันเลยนะครับหรือ Yes, that will be fine อ๋อนั้นเยี่ยมเลย และท้ายสุด confirm the day and time นะยืนยันช่วงเวลาและวัน See you on Monday at 7 เจอกันวันจันทร์7นาฬิกา So I look forward seeing you on Thursday at 4 งั้นผมรอที่จะพบคุณในวันอังคารนะครับ เวลา 4 โมง หลังจากนั้นเขาบอก read two emails confirming meetings นะอ่านจดหมายสองฉบับนี้เพื่อยืนยันการประชุมนะครับเขาบอกว่า which email is formal อันไหนที่เป็นทางการและ which is informal ก็ลองดูรูปแบบการใช้ภาษาครับอันนี้จะสอดคล้องกับความรู้พื้นฐานในเรื่องของการ greeting ก็ถือว่าเอามาใช้ด้วยกันได้นะครับ ต่อไปครับ we can often say the same thing in either a formal or less formal คำพวกนี้เป็นคำสามารถใช้ในลักษณะเป็นทางการก็ได้ หรือให้เป็นทางการน้อยลงก็ได้ โดยทำให้ตารางนี้ต่อไปนี้เต็มนะครับ เช่น I would like to take this opportunity to thank for you agreeing to meet with me นะครับหรือ It's a pleasure to speak with you today นะเป็นลักษณะของการปรับใช้ให้เหมาะสมในเรื่องของความเหมาะสมว่าอาจจะเป็นคำว่า less formal คือเป็นทางการน้อยลง ก็จะมีทางซ้าย 3 ข้อนะครับทางขวาก็จะอีก 3 ข้อดูซิว่ารูปแบบของภาษาเป็นอย่างไร สังเกตนะครับมันจะเป็นการ switch ไปมาซ้ายขวานะครับ ต่อไปครับ getting email right นะครับในเรื่องของการสื่อสารทางธุรกิจเนี่ยทางการเขียนเราถือว่ามีความสำคัญค่อนข้างมาก และอีเมลแล้วก็จะเป็นเขาเรียกเปิดโอกาสให้การสื่อสารและภาษาที่เป็นแบบ informal ด้วย คือเป็นลักษณะเป็นแบบเป็นมิตรนะครับไม่ถึงกับเป็นทางการมาก ซึ่งปกติแล้วเราจะสามารถทักทายคนในรูปแบบไม่เป็นทางการโดยการใช้ hi นะครับจะเป็น phrase หรือ ดีอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าจะจบจดหมายก็จบด้วยคำว่า all the best หรือ cheers นะครับในการที่จดหมายจะต้องมีความเป็นทางการมากขึ้นนะครับตัวอย่างเช่นเมื่อธุรกิจการติดต่อทางธุรกิจนะซึ่งคุณไม่รู้จักดีนักนะก็ควรใช้เป็นลักษณะของเป็นทางการมากขึ้นคือเป็น Dear Mr. นะครับก็จะไม่คือไม่มีการเติม Mr. และตามด้วยนามสกุลเข้าไปเอง และ closing phrase เนี่ยหรือการลงท้ายจดหมายก็จะมีความเป็นทางการมากขึ้นก็คือ best regards นะอันนี้ก็กลางๆแต่ถ้าเป็น yours sincerely เนี่ยก็คือด้วยความจริงใจเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นทางการมากนะครับและท้ายสุดนะครับเราก็อาจจะใส่เป็นสำนวนที่เป็นบอกถึงความเป็นมิตร เช่น looking forward to seeing you soon นะฮะอันนี้เขาเรียกว่าไม่เป็นทางการนะครับ รอที่จะได้พบคุณแต่ถ้า I look forward to our meeting on Monday อันนี้ทางการนะรอการที่จะได้ประชุมในวันจันทร์นี้ ลักษณะของการระบุในของตัวเมลนะครับมักจะใช้การ greet โดยใช้เป็น capital นะครับ hello Robert หรือ just to let you know นะครับซึ่งใช้ตัวพิมพ์ใหญ่ขึ้นต้น อันนี้ก็เป็นพื้นฐานธรรมดาของการเขียนทั่วไปนะครับ